คนไต่คไปกับน,น้ำเอาหายเลยตกใจพงแรงพงแรเร็ว,วตกใจไหมเอายอนใกล้นี่ก็ได้ยนใ,ในหน้าลูกอยู่ข้างหลังเลยอยเขาเลย เรายนไก่นี่กริ่มโยนไก่ให้แล้วตรงนี้มีตรง้ให้ให้ให้ทั่วๆนะให้ก็ไม่มีให้อยไปขนี่กยนไปขวานี่ตัวใหญ่มีตัวใหญ่มีของใส่ตัวใหญ่มาเนี่ในน้ำกระเีย Nó dồn vào đó kim kim mấy Dạ là hết, tắt đều Ăn thêm nhiều nhiều nữa xíu Mất mấy Ní ลนหมดแล้วไเ,เอาในถุงกันเดี๋ยวครับอย่าไปเช็ดเสื้อนนะสกปกนะเดี๋ยวพาไปล้างมือไม่ต้องเช็ดเสื้อนะยืนนี่ยืนดีๆด,ดียืนอ่ะเอ้ยยืนเอ้ย

ปลานิลปลาช่อนเนี่ยเออปลาช่อนเว้ยกัดกันเนี่ยโดนกัดอ่ะเละเลยเออน่ใช่ปลาช่อนนู้นเป็นลูกมันนะเออเป็นลูกมันเนาะปลานิลอมแล้วแม่มันอยู่ไหนลูกนั่นนะแม่อยู่มันอยู่ใช่อะมันโดนกัดหรือมันโดนอะไรวะโดนกัดโดนกัดเออโยนให้ปลาช่อนมั่งดิโู่น่ะไกลๆโู่น่ะ นิดนึ่งจะโยนให้ปลาช่อนอร่อยแล้วหั่ไม่ทันตูนไม่ถึงอ,าาอ่ะดิเอามาอั่งเอกเอามั่งเอกเก็บไปดูใหม่อ่ะ